สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
หน้าต่างโลกกว้าง รู้จักโลก รู้จักเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราสองคนนะครับ คุณนภัส ดำขำ ผมจุลฉัตร กาญจนโอฬารศิริ ในรายการหน้าต่างโลกกว้างนะครับ ประจำวันอังคาร
อังคาร
นะครับ เอ่อ ตอนช่วงนี้ก็จะเห็นพวกเราในรูปแบบนะครับ
เกาหลีเกาหลี
อ่า ได้เกาหลีก็เกาหลีนะครับ
<laughs> เพราะว่าอากาศหนาวลง
เกาหลี ครับ
นะคะ อุณหภูมิลดลงค่อนข้างมากในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้
ใช่ ซึ่งก็อาจจะเป็น อ่า หน้าหนาวครั้งแรกและครั้งเดียวในรอบปี
และรอบหลายปีค่ะดิฉันว่าตั้งแต่จำความได้เนี่ย
รอบหลายปี นะครับ
ไม่เคยหนาวอย่างนี้มานานมากแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็พอรู้สึกอุณหภูมิจะลดฮวบลงมาเลยใช่ไหมวันอาทิตย์นี่ลดลงมา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
จาก ร้อนๆอบอ้าวก็กลายเป็นสิบกว่าองศาภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
ค่ะ ดิฉันตื่นขึ้นมาแล้วเอ๊ะนี่มันโตเกียวหรือเปล่านะ
อ๋อขนมโตเกียวใช่ไหมที่ขายอยู่ตามข้าง
อ๋อไม่ <laughs> ใช่เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี
ครับ <laughs> เราก็จะมาคุยกันในเรื่องเดิมๆแต่ก็ไม่เหมือนเดิมซะทีเดียวนะครับ เป็นเป็นความ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นความ เอ่อ เหมือนเดิมแต่ไม่จำเจ
อ๋อ
นะ เพราะว่ามีอะไรใหม่ๆมาเสมอนะครับ
โอเค
เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความมั่นคง
ค่ะ
สภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงของโลกนะครับ
ค่ะ
ที่นะฮะ ก็ผมได้มีโอกาสไปฟังบรรยายพิเศษนะครับ ของอาจารย์ดอกเตอร์ประภัสนะครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภัสเทพชาตรีนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ได้ไปฟังมานะครับ ว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงใน ในอนาคตในอีกประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้า โดยท่านก็ได้
อืม
พูดถึงความมั่นคงในปัจจุบันด้วยนะเป็น
อืม
เป็นการมองเรียกว่ามองปัจจุบันแล้วก็เลยไปในอนาคตด้วยนะครับ
อืมโอเค
แล้วก็พูดถึงการจัดทำยุทธศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราจะต้องมียุทธศาสตร์ของแห่งชาติขึ้นมาเนี่ย เราควรจะ จะ จะมีแนวคิดยังไง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเราก็คุยกันมาเป็นระยะนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะประเมินสภาวะแวดล้อมความมั่นคงในระยะ ยี่สิบ ปีเนี่ยก็แน่นอนว่ามาจากซอสเดียวหรือมาจากแหล่งข้อมูลเดียวเนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะ แคบไปหน่อย ดังนั้นเราก็ต้องฟังจากหลายๆมุมมองของทั้งนักวิชาการหรือแม้แต่ข้าราชการของเราเองหน่วยงานความมั่นคง
ครับ
หรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจ เพราะว่าจริงๆแล้วการมองระยะสภาพแวดล้อมเนี่ยมันต้องมองอย่างสมบูรณ์มองอย่างองค์รวมอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งของท่านอาจารย์ประภัสซึ่งเราก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังติดตามเนี่ยเมื่อช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะเราก็เอา
ใช่
บทความของท่านอาจารย์ประภัสเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการจัดอันดับสิบสถานการณ์สำคัญในปีที่แล้วนี้ก็คราวนี้เรามาฟังมุมมองอีกเรื่องนึงคือเรื่องของสภาวะความมั่นคงแวดล้อมความด้านความมั่นคงกันดูค่ะ
ครับ ซึ่งนะครับในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงด้านทั้งด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเนาะ
อื
เพราะว่า
ม
เอ่อ เหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีการ เอ่อ จะ จะดูว่าจะความ ความมั่นคงของโลกเนี่ยมันก็ต้องมีทั้ง อ่า ด้านความมั่นคงแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ต้องมีด้านเศรษฐกิจด้วย
อืม อืม
มีด้าน เอ่อ
สังคมวัฒนธรรม
สังคมวัฒนธรรมด้วย
ใช่เพราะทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกันนะ
ใช่ครับ อ่ะ ในด้านความมั่นคงนะครับ ระบบโลกนะฮะ นั่นก็คือฟังดูยิ่งใหญ่มาก ก็คือเป็น
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ เอ่อ เรียกว่าการบริหารจัดการความสัมพันธ์ต่างๆของโลกเนี่ยเป็น
ค่ะ
เป็นระบบนะฮะ ก็น่าจะปรับเปลี่ยนจากระบบหลายขั้วอำนาจนะครับ เอ้ย จะโทษนะครับ จากระบบขั้วอำนาจเดียวนะฮะ
ค่ะ
จาก เอ่อ ที่มีสหรัฐเนี่ยเป็นแกนนำ เป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ ก็จะกลายเป็นระบบหลายขั้วอำนาจนะครับในอนาคต
อืม
แล้วสำหรับภูมิภาคของเราเนี่ย ท่านอาจารย์ก็ได้ เอ่อ ให้ความเห็นไว้ว่าอาเซียนน่าจะเป็นแกนหลักนะครับ ของระบบพหุภาคีนิยม เรียกว่า multilateralism หรือว่าระบบหลายขั้วอำนาจนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่า
แกอาเซียนของเราจะเป็นแกนนำเลยใช่ไหม
ช่วงนี้ เป็นแกนนำแน่นอน ใน ในภูมิภาคนะครับในภูมิภาคเพราะว่าอาเซียนของเราตอนนี้ก็ได้เข้าสู่การเป็นประชาคมอย่างสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อโอเคโอเค อืมน่าสนใจค่ะน่าสนใจ
แล้วก็เราก็ เรียกว่าปัญหาอะไรความขัดแย้งอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย อาเซียนก็จะเข้าไปมีบทบาท
อือฮึ
ในการไกล่เกลี่ยหรือว่าในการ เอ่อ มี อ่ะ เรียกว่าเชิญหรือว่า เป็นตัวกลางในการพูดคุยอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็จะเกิดขึ้นจากอาเซียนเป็น
อืมอืม
สำคัญ นั่นก็คือสิ่งที่ อ่า ประเทศต่างๆในอาเซียนก็พยายามจะอยากให้เป็นเช่นนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ในในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เรียกว่ากำลังเปลี่ยนผ่าน เป็นยุคเปลี่ยนผ่านจากระบบโลกหนึ่งขั้วอำนาจ คือมีสหรัฐเนี่ยเป็นโลกหลายขั้วอำนาจ ก็อาจจะนะครับ เขาเรียกกันว่าเป็น uni นะฮะ uni ก็คือหนึ่งเนาะ
ค่ะ
uni multilateralism
โอ้ทั้งยูนิทั้งมัลติ
เป็น ใช่ เป็นขั้วอำนาจเดียวด้วยผสมกับหลายขั้วอำนาจด้วย
อ่า
พร้อมๆกันเนี่ยเรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคนะครับ ต่อการกำหนดแนวทางการดำเนินงานของไทยว่า เอ๊ะ ตกลงยังไงดี ประเทศไหนที่ที่จะมีบทบาทนำ เราจะต้องมีความสัมพันธ์อย่างไรกับประเทศนั้นนะครับเกิดประเทศที่กำลังมีบทบาทนำขึ้นมา
อืมอืม
เป็นเป็นโลกหลายขั้วอำนาจเป็นขั้วอำนาจใหม่ขึ้นมาเนี่ยแล้วเกิดไม่ถูกกับสหรัฐขึ้นมาล่ะในขณะที่สหรัฐก็เป็นพันธมิตรเดิมกับเราเราจะ
อืม อ่า
บริหารความสัมพันธ์
อ่า
ซับซ้อนอย่างนี้ตรงนี้ยังไง
ก็เป็นช่วงที่ท้าทายสำหรับเรานะคะในช่วงนี้
ใช่ ครับแต่ก็อย่าเพิ่งกลัวไปนะครับเราก็ต้องเชื่อมั่นนะครับแล้วเราก็จะ มีนโยบายที่ดีกับจริงๆประเทศไทยของเราก็ถือว่าเป็นประเทศที่คุยได้กับทุกคนนะฮะก็เป็นประเทศที่เป็นมิตรนะฮะ
ใช่ ใช่ ค่ะใช่
ครับก็เชื่อว่านะครับ ยังไงก็แล้วแต่เราน่าจะผ่านพ้น ตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ
ไปด้วยดี
อีกอันหนึ่งนะครับที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงก็คือแนวคิดของ คุณ ซามูเอลฮันติงตันนะครับซึ่งได้นำเสนอแนวคิด
ค่ะ
Clash of Civilization นะครับซึ่งท่านผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะได้เคยฟังแล้วจริงๆแล้วมันก็คือแนวคิดที่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยโลกอนาคตของเราจะเกิดการขัดแย้งทางอารยธรรมอย่างรุนแรงนะครับ
อือฮึ
ซึ่งท่านอาจารย์บอกว่าน่าจะเกิดขึ้นจริงในอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวโน้มหลักของโลกเลยเพราะถือว่ามีโลกด้านตะวันตกนะครับแล้วก็เป็นโลกเอ่อ
อืม
เรียกว่าเป็นความขัดแย้งเพราะจะเห็นว่าในขณะเดียวกันก็มี กลุ่มก่อการร้ายที่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือเนี่ยก็อาจจะ
ค่ะ
เป็นอารยธรรมหนึ่งซึ่งอาจจะมาขัดแย้งกับโลกตะวันตก
อืมก็จะเข้มข้นกว่าที่เห็นในปัจจุบันอีกใช่ไหมคะ
ด้วยก็ได้ ใช่ครับ แล้วก็การแข่งขันของมหาอำนาจก็จะจะยิ่งเข้มข้นขึ้นอย่างที่คุณณภัสบอกนะครับบทบาทของมหาอำนาจจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องให้
อืม
คุณผู้หญิงนะครับซึ่งทรงอำนาจ <laughs> มาพูดคุยถึงบทบาทของมหาอำนาจ
คุณจุลฉัตรพยายามจะหาเอ่อจุดเชื่อมโยงที่จะโยนมาให้ดิฉันพูดค่ะเอาเป็นว่าดิฉันจะพูดให้กันแล้วกันนะคะก็คือเรื่องของบทบาทมหาอำนาจเนี่ยเอาล่ะ
ครับ เริ่มเริ่มเริ่มเท้าเอว
ต้องต้องแสดงความทรงอำนาจหน่อยค่ะคือบทบาทของมหาอำนาจเนี่ยอย่างที่เราคุยกันไปหลายครั้งแต่ก็อยากจะเน้นย้ำกันอีกเพื่อจะได้จำกันได้นะคะว่ามหาอำนาจที่เราจะเน้นจริงๆแล้วเนี่ยก็มีอยู่สัก
ครับ
สาม สี่ ห้า มหาอำนาจเนาะ
ครับ
สหรัฐจีนรัสเซียญี่ปุ่นอินเดียแต่ว่าในที่นี้เนี่ยท่านอาจารย์ได้เน้นถึงสามมหาอำนาจที่สำคัญที่เราเห็นบทบาทค่อนข้างชัดก็คือสหรัฐรัสเซียแล้วก็จีน
อืมครับ ครับ
ในส่วนของสหรัฐเนี่ยท่านบอกว่าจริงๆแล้วภายหลังสงครามสงครามเย็นนะคะเราก็จะเห็นว่าสหรัฐเป็นมหาอำนาจที่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นที่หนึ่งใน
อืม
ในทุกมิติทั้งมิติการทหารมิติเศรษฐกิจมิติของเอ่อเทคโนโลยีวัฒนธรรม ดังนั้นเนี่ยสหรัฐเขาก็พยายามที่จะใช้นาโต้ นะคะในการที่จะปิดล้อมคือเขาเขาคือเขามองมุมของการแข่งขันของมหาอำนาจคือพยายามจะใช้นาโต้เนี่ยปิดล้อมรัสเซียแล้วก็สนับสนุนให้นาโต้เนี่ยขยายอิทธิพลออกไปเรื่อยๆและนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็มองถึงพันธมิตรที่เคยเป็นพันธมิตรในช่วงสงครามเย็นนะคะเอ่ออย่างเช่นฟิลิปปินส์
ครับ อืม อืม
ญี่ปุ่นไทยออสเตรเลียเกาหลีใต้เพื่อที่จะมา ขยายหรือว่าสร้างอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ทีนี้
อืม
แต่สิ่งที่เราเริ่มเห็นเทรนด์ที่มันมาแล้วอย่างหนึ่งก็คืออิทธิพลทางด้านการทหารของสหรัฐเนี่ยก็ยังคงอยู่แต่ด้านของเศรษฐกิจเนี่ยค่อยๆลดลงสืบเนื่องมาจากปัญหาเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรวิกฤตวิกฤตวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆปัญหาภายในของสหรัฐแล้วก็กอบกับที่ว่ามีมหาอำนาจอย่างจีนที่ที่ในด้านเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างทะยานขึ้นทำให้บทบาทด้านนี้ของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างลดลง
ครับ อืม ครับ เรียกว่าเป็นยุคที่จีนกำลังผงาดนะใช่ไหมครับ
อืม อืมใช่แต่ว่าสหรัฐเขาก็ไม่ได้ตกลงซะทีเดียวนะคะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ตกควบหายไปซะทีเดียวเขาก็ยังคงมีอิทธิพลอยู่แต่ในด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็คงค่อนข้างที่ต้องเปลี่ยนผ่านไปทางจีนบ้างแล้ว
พญามังกร ครับ ครับ
อืมสำหรับรัสเซียรัสเซียเนี่ยจริงๆเขามองในพื้นที่ของคาบสมุทรบอลข่านแล้วก็เอเชียกลางเนี่ยเป็นอิทธิพลเขตอิทธิพลของเขาเหมือนเป็นหลังบ้านอย่างอย่างคุณจุลฉัตรเนี่ยคุณจุลฉัตรห่วงไหมคะหลังบ้านของคุณจุลฉัตร
อืม ไม่ห่วงผมอยู่คอนโดครับ
<laughs> จบค่ะ
<laughs> แต่แต่ถ้าเป็นหลังบ้านหนึ่งก็ก็คงหวงใช่ไหมครับ
จบ ก็ต้องห่วงใช่ไหมคะว่าไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ ก็คงล้อมรั้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำไมทำไมทำไมไม่ห่วงในบ้าน <laughs> เอาในบ้านก็คือห่วงอยู่แล้ว
ในบ้านมันมีมีซีเมนต์
อ่าโอเค
มีเป็นตึกอยู่แล้วหลังหลังบ้านนี่อาจจะเป็นแบบมันเป็นรั้ว
อานี่เป็นเป็นสิ่งที่เปรียบเทียบนะคะก็จะเห็นมันเป็นเหมือนมันเป็นคำศัพท์ทางรัฐศาสตร์ไหมคำศัพท์ทางด้านความมั่นคงว่าหลังบ้าน
เอ่ออาจจะเป็นรั้ว่เตี้ยๆนะ ใช่ใช่ ครับ
backyard strategic backyard ของของแต่ละประเทศก็เหมือนเทียบกับหลังบ้านของเราที่เราก็ต้องหวงแหนนะนะคะ
อืม ผมมีอีกทฤษฎีหนึ่งคุณภัสที่เราไม่ค่อยเพราะมัวเราก็มัวแต่รับแขกอยู่หน้าบ้านไงเราใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านอยู่หน้าบ้านเราก็เลยอาจจะลืมมองไปข้างหลังบ้านว่า
ค่ะ อืม อ่าหน้าบ้าน อ๋อ
เอ๊ะใครเข้ามามีมีใครเข้ามา
อ่า
อาจจะปลูกต้นไม้ไว้มีใครมาเด็ด
อ่าโอ้เปรียบเทียบได้ดีเปรียบเทียบได้ดีค่ะเอาเป็นว่าอ่ารัสเซียเนี่ยเขาก็ห่วงต้นมะม่วงในคาบสมุทรบอลข่านแล้วก็เอเชียกลางของเขาอ่าจำอย่างนี้จะได้จะได้ง่ายต่อการจำอะนะคะ
มะม่วงไปกินหรือเปล่า ครับ ครับ อ่า ครับ
ในนี้เราก็เห็นว่า เห็นได้ว่ารัสเซียเนี่ยพยายามที่จะทำสงครามเพื่อสั่งสอนจอร์เจียแล้วก็เมื่อชาติตะวันตกมีแนวคิดที่จะเชิญจอร์เจียเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตในปี สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
อืมอย่างไรก็ดีเนี่ยจีนเองก็พยายามที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศในเอเชียกลางมากขึ้น เนื่องจากมีค่อนข้างมีน้ำมันนะคะแล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติต่างๆมากมายทำให้รัสเซียก็อาจจะห่วงกังวลในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
อืม
อีกมหาอำนาจหนึ่งก็คือจีนอย่างที่เราบอกกันไปคุยกันหลายครั้งคือจีนเขามีทุนสำรองค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นตลาดท่องเที่ยวสำคัญแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยการที่เราจะบอกว่าจีนจะเป็นมหาอำนาจหรือว่ามีบทบาทอย่างไรในอีก ยี่สิบ ปีเนี่ยก็ค่อนข้างยังไม่มีความชัดเจนเพราะด้วยเราก็เห็นว่าปัญหาในจีนปัญหาภายในของเขาปัญหาต่างๆเนี่ยค่อนข้าง มีเยอะแล้วเขาก็แนวคิดของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอืม ไม่ไม่ค่อยที่เรียกว่าไม่ค่อยคล้ายคลึงมหาอำนาจทางตะวันตกสักเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องดูว่าบทบาทของเขาจะเป็นอย่างไรแต่อย่างนี้ อย่างไรก็ดีถ้าเราพูดถึงบทบาทของจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ต้องดูอีกละเพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาจะมาครอบงำอะไรได้ทั้งหมดเพราะอย่างเห็นว่าบางทีเนี่ยกลุ่มประเทศอาเซียนก็มันมีหลายประเทศที่มีความขัดแย้งกับจีนในข้อพิพาททางทะเลอย่างเวียดนามฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็อาจจะเป็นจุดที่ ชะลอหรือว่าไม่ไม่ไม่ปล่อยให้จีนมามีบทบาทนำในภูมิภาคได้มากเท่าไหร่แล้วก็บางทีอาจจะมีการดึงมหาอำนาจอย่างที่เราเห็นปัจจุบันก็เริ่มมีการดึงมหาอำนาจอื่นๆอย่างสหรัฐเนี่ยเข้ามามาในความสัมพันธ์ด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
สำหรับการแข่งขันของมหาอำนาจจะพูดเสริมนิดนึงนะครับว่า
อืม
เอ่อ อย่าง อย่างที่คุณนภัสบอกนะครับ มหาอำนาจแต่ละ แต่ละประเทศเนี่ยก็มีนโยบายมีท่าทีในเรื่องต่างๆนะครับ มหาอำนาจพวกนี้ก็จะแข่งขันกัน แล้วก็มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับ
อืม อืม
ท่านอาจารย์ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น ชาติตะวันตกกับรัสเซีย สหรัฐกับจีน ญี่ปุ่นกับจีน ถึงแม้ตอนหลังๆนี่ก็จะเพลาๆลงไปบ้างเพราะว่าต้องการเพิ่มพูนความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับ
อืม อืม
ในด้านเศรษฐกิจนะฮะ ที่มีความเชื่อมโยงกันอย่างมากนะครับ ระหว่างญี่ปุ่นกับจีนเนี่ย แต่ก็ยังมีการแข่งขันกันอยู่นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเข้มข้นแล้วก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ โดยมหาอำนาจก็น่าจะใช้ความขัดแย้งอย่างเช่นทะเลจีนใต้ ทะเลจีนตะวันออกเนี่ยเป็นเวทีแข่งขัน
อืม
ซึ่งก็ไม่น่าจะยุติลงได้โดยง่าย โดยท่านอาจารย์บอกว่าหรือว่านะจริงๆแล้วถ้าจะแก้ง่ายสุดทุกฝ่ายฟรีซปัญหาหยุดไว้ก่อน
อืม
สมมติว่าปัญหาทะเลจีนใต้ยังแก้ไม่เสร็จก็นะพักไว้ไม่ต้องคุย
อา
<laughs> หยุด่เรื่องนี้ไว้แล้วก็ไปคุยเรื่องอื่นๆแทน
อ่า อ่า
เราก็จะมีการส่งเสริมความสัมพันธ์กับประเทศ นั้นๆเนี่ย ได้
ค่ะ
กับอย่างอื่นก็จะรุดหน้าไปบางทีพอเราคุยกันเรื่องเศรษฐกิจเราอาจจะกลับมาเออจริงๆแล้วปัญหาทะเลจีนใต้ก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆเนาะอะไรเงี้ยอาจจะค่อยๆมาคุยกันก็ได้
ค่ะ อ่าอ่า ถ้าเทียบกับความร่วมมือที่มีในด้านอื่นๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่บางทีก็ต้องนะส่งเสริมความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์นี่ก็เป็นแนวคิดของท่านอาจารย์ที่
อืม อืม
ที่ได้ไปรับฟังมานะครับแต่ว่า
อืม
อย่างไรก็ดีประเทศที่เกี่ยวข้องยังไม่มีทีท่าว่าจะทำเช่นนั้น
ค่ะ
นะครับ
<laughs> ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงเรียกอินเดียว่าเป็น regional power คือเป็นมหาอำนาจระดับภูมิภาค
อืม ครับ
คือก็จะเห็นเลยไหมว่าในในสังคมของอินเดียหรือว่าพื้นที่ในอินเดียก็ยังคงจะมี มีความแตกต่างอยู่ในเรื่องของการเป็นอยู่ความเป็นอยู่หรือว่าการระดับการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็เห็นเลยว่าการทำงานของหน่วยงานราชการเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะนะในเชิงรุก
เชิงรุก
ก็แล้วก็
นะครับ
ครอบคลุมหลายมิติซึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจของประเทศที่มีศักยภาพแล้วก็จะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจก็ต้องดูต่อไปอันนี้อาจารย์ประภัสไม่ได้พูดถึงแต่เราก็ต้องมองต่อไปว่าใน
อืม
ยี่สิบ ปีเนี่ยอินเดียจะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่มีศักยภาพขนาดนั้นที่จะเป็นมหาอำนาจหนึ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเกินไปกว่า regional power หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามชม
ใช่เพราะเขาพูดกันว่าอินอินเดียนะครับมีนโยบายที่เรียกว่า
อืม
look east นะครับหรือว่ามองไปทางตะวันออก
ค่ะ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเป็น Act East
แต่ต้องอ่าเปลี่ยนแล้วอ่าเป็นเป็น อ่าต้องทำด้วยนะครับทุบโต๊ะ
ใช่ลุกมานานแล้วคราวนี้ต้องแอคแล้วค่ะ
นะครับเอาล่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้รูปแบบเก่ากันไปแล้วนะครับต่อไปก็
รูปแบบเก่าทางนี้ค่ะ อันนี้มาฟังกันที่รูปแบบใหม่
ครับ
เวลาเราพูดถึงความมั่นคงรูปแบบใหม่ ท่านผู้ฟังจะนึกถึงอะไรคะ
ครับ ติ้งตอง
การก่อการร้าย
โอเค
อาชญากรรมข้ามชาติ
ได้
ความมั่นคงทางไซเบอร์ แล้วก็ประเด็นความท้าทายรูปแบบใหม่ต่างๆนะคะ
ครับ
ทีนี้การก่อการร้ายเนี่ย จริงๆในปัจจุบันเราก็ยังเราก็เห็นแล้วว่ากลุ่ม ไอ เอส เนี่ยก็พยายามจะตอบโต้วัฒนธรรมตะวันตก แล้วก็พยายามจะที่จะตั้งเขาเรียกว่าอะไร รัฐอิสลามอันบริสุทธิ์ขึ้นมานะคะ
ครับ
โดย ก็จะเห็นว่าภัยคุกคามด้านก่อการร้ายเนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คงจะยังคงมีวิวัฒนาการต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังจะเป็นภัยคุกคามสำคัญร่วมกันของโลกหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือท่านอาจารย์ก็ได้ยกเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นที่กรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วมาสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือเหมือนว่าก็มีรายงานว่ากลุ่ม ไอ เอส เนี่ยอาจจะอยู่เบื้องหลัง
ครับ
การการก่อการร้ายครั้งนี้ ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่ น่าห่วงกังวลนะคะ ว่าภัยคุกคามจาก ไอ เอส เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคลืบคลานเข้ามาในภูมิภาคแล้ว แล้วก็ต้อง สิ่งที่สำคัญของไทยเนี่ยแม้ว่าไทยจะไม่มีไม่ได้เป็นเป้าหมายของผู้ก่อการร้ายยังไม่มีคนไทยไปเข้าร่วมก็ตามแต่ว่าเราในฐานะประเทศหนึ่งในภูมิภาคเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องดู ป้องกันแล้วก็ต้องดูทั้งด้านกฎหมายด้านคนเข้าเมืองด้าน ข่าวกรองคือต้องดูทุกมิติเพื่อที่จะ
ครับ
รับมือกับภัยนั้นๆค่ะนอกนั้นก็ค่ะ
แล้วพวกเรา
อ่ะต่อค่ะ
ครับแล้วพวกเราทุกคนนะครับก็จะต้องมีส่วนนะครับในการช่วยเฝ้าระวังเนาะ
อ่านี่คือสิ่งที่สำคัญมาก
หากเจอ เจอ คนที่มีพิรุธหรือว่าเจอ
ของที่มีพิรุธ
ใช่รีบโทรแจ้งนะครับ
อืม ใช่ค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะก็อย่างที่ทราบว่าหน่วยงานความมั่นคง หรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถที่จะมีกำลังเพียงพอที่จะตรวจได้ทั้งหมด ประชาชนเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวช่วยที่สำคัญของรัฐนะคะ ในการรับมือกับภัยเหล่านี้
ครับ
และนอกนั้นปัญหาความมั่นคงที่เป็นรูปแบบใหม่ๆ อื่นๆ ก็อย่างเช่น ความมั่นคงทางไซเบอร์ ซึ่งท่านผู้ฟังอาจจะมาฟังกันมาหลายรอบจนจะเป็น
ถูกต้องครับ
expert กันแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นแนวรบใหม่ในการทำสงครามก็ได้
อืม อ่านอกจากเราจะมีบกนะครับทางน้ำทางอากาศ
อวกาศ
อวกาศนะ ไซเบอร์นะครับสหรัฐถือว่าเป็นแนวรบใหม่นะครับมิติที่ห้านะที่จะรบกัน
อืม โอ้ โอเค
ฟังดูเหมือน Star Wars
ถึงถึง
ครับ
ค่ะ เอามาต่อกันที่ด้านต่อไปด้านสุดท้ายของด้านความมั่นคงค่ะ
ครับก็นะครับ ไปถึงทั่วโลกไปถึงมหาอำนาจไปถึงความมั่นคงรูปแบบใหม่กันแล้วกลับมานะครับที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเราจำเป็นที่ที่
อืมใกล้ตัวใกล้ใจ
ใช่ ครับ <laughs> กำลัง
ไม่ต่อเหรอคะ
กำลังพยายามหาคำแต่หาคำตอบไม่ได้นะเลี่ยนเกินโอเคโอเคไม่ใช่นะครับก็ความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นโจทย์ใหญ่ของการทูตไทยของเราเลยก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนะครับสิ่งใดที่มีความร่วมมือกันอยู่แล้วกับประเทศเพื่อนบ้านก็ควรจะมีความร่วมมือกันต่อไปนะครับในฐานะฉันมิตรแล้วประเทศเพื่อนบ้านจริงๆแล้วเนี่ยมีคนเคยพูดไว้ว่า
ค่ะโอเค ค่ะ
เอ่อเราอาจจะมี เหมือนกับเหมือนลิ้นกับฟันน่ะเนาะเพราะว่าเราเนี่ยคงไม่สามารถ
อืม พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อึ้งรอบที่สองนะครับ
ขอโทษค่ะ
อีกหน่อยคงต้องให้คุณนภัสเนี่ยเอาไมค์ไปร้องเพลงเลยนะครับอีกหน่อยเราจะเปิดช่วงพิเศษนะฮะ
ให้ดิฉันร้องเพลงคนเดียว
ช่วง
ไม่พูดด้านความมั่นคงอีกแล้ว
<laughs> นั่นน่าจะรุ่ง <laughs> ไม่ใช่ ก็นะครับพูดเรื่องอะไรลืมไปเลยก็คือว่าอ่าลิ้นกับฟันเราไม่สามารถย้ายตัวเรานะครับออกไปจากประเทศไทยที่อยู่ตรงนี้ได้ในขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านก็คงไม่ย้ายไปไหนเหมือนกันก็คงจะต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้
ค่ะ ลิ้นกับฟันค่ะ ลิ้นกับฟัน อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันกระทบกระทั่งกันหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องยอมให้กันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เหมือนเรากำลังอวยพรบ่าวสาว <laughs> ในงานมงคลสักอย่าง
นะครับก็อย่างเช่นนะครับเราก็อาจจะต้องเอ่อดูนิดนึงว่าบางทีเราก็อาจจะพูดอะไรที่มันเป็นลักษณะของการดูถูกประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
หรืออาจจะส่งเสริมความรู้สึกที่รู้สึกที่ไม่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านไปเนี่ย
ค่ะใช่ใช่
มันก็ก็คงจะไม่เป็นผลดีนักนะครับก็จะเราเป็นอาเซียนกันแล้วนะเป็นประชาคมกันแล้วประชาคมสังคมวัฒนธรรมเนาะก็ต้อง
อืม
อ่าส่งเสริมการเรียนรู้อัตลักษณ์ซึ่งกันและกัน
อืมใจเขาใจเราอะเนาะ
ของ ชาวอาเซียน ครับ
ค่ะ
ต่อมานะครับความสัมพันธ์ด้านสภาพแวดล้อมด้านเศรษฐกิจนะครับเราก็จะพูดกันอย่างเร็วๆเลยก็คือว่าเศรษฐกิจโลกนะครับก็ได้ผ่านเข้าสู่ระบบโลกหลายขั้วอำนาจไปแล้วแต่ก็ยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่
อืม ค่ะ
ระหว่างประเทศร่ำรวยกับประเทศยากจนนะครับแล้วก็ตอนหลังๆมาเนี่ยก็เริ่มมีการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจมากขึ้นเพื่อสนับสนุนการค้าเสรีเช่นนะครับ ที พี พี แล้วก็ อาร์ เซป นะครับซึ่ง
ค่ะ
อาร์ เซป นี่ก็เป็นของอาเซียนแต่ ที พี พี คือไม่ใช่ของอาเซียนแต่ว่าเป็นเป็น
อ่าเหมือนเป็น
หลักๆเป็นเอเชีย
ใช่คือเหมือนเป็นสิอ่าเป็นการรวม
นะฮะ
เอฟ ที เอ ที่อาเซียนทำกับประเทศต่างๆเอามารวมกันเป็นก้อนใหญ่คือเหมือนเราทำเป็นในลักษณะอาเซียนอินเดียและอาเซียนจีนแล้วเราก็มารวมกัน
ครับ อืม ครับ
ไหนๆมีบวกหนึ่งไปแล้วก็เอามาบวกให้หมดเป็นอาเซียน
บวกหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อาเซียนบวกๆนะครับ
ค่ะอาเซียนบวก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 ค่ะ
ครับก็ต้องดูกันนะครับว่าการรวมกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนี่ก็เป็นที่น่าจับตามองเหมือนกัน
อืม อืม
ที่แน่ๆประเทศสมาชิกอาเซียนของเราก็น่าจะมีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นจาก
อืม
หลักการอาเซียน Connectivity นะครับที่มีการเชื่อมโยงถนนเชื่อมโยงระบบการโทรคมนาคมขนส่งต่างๆ
อืมแล้วก็เชื่อมโยงทางด้านคนแล้วก็เชื่อมโยงทางด้านกฎระเบียบด้วยนะเป็นสามอย่าง
ใช่
connectivity มีสามอย่างค่ะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมก็แน่นอนว่าเราก็ยังต้องเผชิญกับสภาวะแวดล้อมด้านสังคมวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็จะมีปัญหาข้ามชาติปัญหา ใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหม่ แต่ก็จะมีความซับซ้อน แล้วก็มีวิวัฒนาการมากขึ้น อย่างเช่น ปัญหาสิทธิมนุษยชนนะ ปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปัญหาด้านอื่นๆ อย่างเช่น ก็เป็นด้านพลังงาน ด้านอะไรอย่างเงี้ย ด้าน ด้านน้ำ ด้านอาหารน่ะซึ่งจริงๆเราอาจจะมองว่า
อาหารอ่าใช่
เอ๊ะ มันเป็นในแง่มุมไหน จริงๆเนี่ยมันเชื่อมโยงกับชีวิต เชื่อมโยงกับ เอ่อ ด้านของสังคมวัฒนธรรมค่อนข้างสูง ก็ต้องรับมือกันต่อไปนะคะเตรียมพร้อมรับมือกันต่อไป
นะครับ
ว่ากันจริงๆการที่เรามาดูยี่- สภาวะ ยี่สิบ ปีนี้ก็ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกที่จะตระหนักรู้ว่า เอ๊ะ จริงๆปัญหาพวกเนี้ยวันหนึ่งอาจจะมีความสำคัญแล้วเราจะตั้งรับอย่างไร นั่นคือสิ่งที่สำคัญค่ะ
ใช่ ครับ โอเคเนาะก็เป็นสภาวะแวดล้อมด้านความมั่นคงที่ได้รับฟังมาจากท่านอาจารย์ประภัส
ใช่ เป็นมุมมองของ
นะครับ
เอ่อ นักวิชาการอาจารย์ค่ะ
ครับ
ทรงคุณวุฒิ
สัปดาห์ต่อไปเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนั้น
ต้องติดตาม
ต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณนภัส
ค่ะ
ดำขำและผมจุลฉัตร กาญจนโอฬารศิริต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันอังคารหน้าหวังว่าอากาศจะเย็นเหมือนเดิมนะครับ
ฮ่า
<laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ